วันนี้เราจะไปช้อปปิ้งกันนะคะทุกคนป่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้านะคะ เอาขาตั้งกล้องไปด้วยนะคะ พกไปด้วย เพราะว่าเราเป็น content creator นะคะ เราก็จะต้องพกขาตั้งกล้องไปด้วย ซึ่งมันอันเล็กแล้วก็สะดวกมากเลยค่ะ ก็ยัดใส่กระเป๋าลงไปนะคะ ถึงแล้วนะคะห้าง ตั้งใจว่าจะมาซื้อพวกชุดว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าอีกสองเดือนจะไปเที่ยวทะเล แต่ก็แวะดูร้านนู้นร้านนี้นะคะ เดี๋ยวจะมี Uniqlo มาเปิดแล้วนะคะ ดีใจมากเลย ห้างที่เรามาเดินก็จะเป็นห้างเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่เหมือนเมืองไทย อันนี้ก็เดินเลือกดูชุดว่ายน้ำแล้วก็ดูของกระจุกกระจิกนะคะ ในระหว่างที่รอสามีกลับมารับนะคะ สามีเขาจะไปหาหมอแล้วก็ทิ้งเราไว้ที่ shopping mall นะคะ นางกลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูซิว่าเมื่อไหร่เขาจะรู้ตัวว่ามีคนเดินตามหลัง <laughs> รู้ตัวแล้ว และหลังจากนั้นเราก็มาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มาซื้ออาหารสักเล็กน้อยนะคะ สามีจะทำแซนด์วิช แล้วก็ซื้ออาหารเพิ่มเติมนิดหน่อยกับขนมปัง แล้วก็กลับบ้านค่ะเรียบร้อย เดี๋ยว อี พี ถัดไปนะคะ เราจะมาแกะของให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้เราได้อะไรมาบ้าง ก็ได้ของที่ร้าน เอช แอนด์ เอ็ม แล้วก็ร้านไซมอนนะคะ คลิปนี้มันยาวแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ